สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Unturned กับพวกเราชาวคนใช้นะครับผม แต่วันนี้ก่อนเราจะไปเริ่มเนี่ย เราต้องพา เจ บี ไปฆ่าบอสตัวก่อนหน้านี้ก่อนที่เมืองนี้นะครับ Free Town ไปรับ quest มาเลย
รับมาแล้ว
มีขึ้นทางขวายัง
Ground Pounder Boss
อ่าโอเค ไป
ไป let's go
ไปฆ่าบอสแบบเร็วๆวันนี้เราต้องไปหาปืนก่อนไปหาปืนไปหาทรัพยากรเพื่อที่จะยิงกับซอมบี้ตัวเนี้ยไม่งั้นเราไม่ไหวหรอกแล้วเราจะไปหาปืนที่ไหนกันนะ
เราลองไปที่เมืองนั้นใหม่ไหมมันจะมีสถานีตำรวจนี่
เบอร์รีวูดเนี่ยที่มีบอสที่ว่าเราจะไปเนี่ยคือถ้าเราไปเมืองนั้นเราเจอบอสเลยอ่ะ
มันก็ฟาร์มปืนไม่ได้ใช่ไหมอย่างนั้นอะตรงนั้นอะ
อืม เฮ้ยเรามาลองแถวๆนี้ไหมด้านด้านเนี้ยในที่ผม mark อะ
เออลองไปถามแถวเต้ไหมเพราะเรายังไม่เคยเข้าไปเลยนะ
ใช่ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ได้
เอาดิ
อ่ะลองไปดูไปทุกคนเฮ้ย
อุ้ย
safe zone อีกแล้ว
ใช่
หอประภาคาร
อย่าบอกนะว่า
มีผู้รอดชีวิตอีกแล้วเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
ทุบสิ
เหมือนมันล็อกฮะ เราต้องหากุญแจมั้งพี่ว่านะ ทุบไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในเขต safe zone ไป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 กลับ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  เห็นอะไรกลางน้ำไหมปะ
เฮ้ย
ลองไปดูไหม
เฮ้ย
ลองว่ายน้ำไปไหม
เฮ้ย
ส่งเต้ไป
โอ้ ไปจริงเหรอ
แต่ถ้าว่ายน้ำน่าจะนานอ่ะจะต้องใช้เรือ
เอ้ย มีมีมีแว่นขยายไหม
นานนะ
มีแว่นขยายไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีกล้องส่องทางไกลอยู่
เออ
ผมเห็นอะไรใต้น้ำด้วยเหมือนเป็นแท่งๆอ่ะอาจจะเป็นเรือ
ไม่มันเหมือนเป็น เรือเหรอ
เดานะ
เออใช่ เหมือนเป็นเรือที่จมอยู่ใต้น้ำอ่ะ
ที่บ้านเรามีนั่นนี่ไอออกซิเจนอ่ะ
นี่นี่ผมมีผมมี
พี่ พี่พกมาอยู่นะ
พี่ก็พกมา
โอ้ไปกันสักสามคน
ใส่ไหม เอาไหมเอาไหมมีสองอัน
พี่มีแต่กระเป๋าให้อ่ะ แต่ไม่มีหน้ากากให้อ่ะ เอากระเป๋าไหมล่ะ
เขามีแต่หน้ากากไม่มีกระเป๋า
อ่ะ งั้นได้พอดีเลย
ไป
มีเข้าไป
เฮ้ยถังอะไรเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย มีซอมบี้ด้วย
What
กำลังไปกำลังไป แล้วเรือมาจมตรงชายหาดพอดีเลยนะเนี่ย โอ้โห เรือขนสินค้าเหรอ
แต่มันลดทีละนิด
ลองขึ้นไปข้างบนก่อนอุ้ย มีอะไรอีกปะนอกจากอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยข้างในเปิดได้
จริงปะ
เนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ยพี่มิก
เฮ้ยข้างในเข้าไปได้ด้วย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ไหนอะอยู่ไหนกันอะ
ผมอยู่ตรงที่บังคับเรือ
ข้างบนข้างบน
อ๋อนี่ไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแล้ว
นี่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 มีทางลง
หอบังคับนี่หว่า
เนี่ยผมว่าไอ้ตู้เนี่ยมันมีปัญหานะเนี่ย มันมีทุกที่เลยอะตู้อะ
นี่อะไรอะอ้าวไม่ทัน
แต่ไม่มีของ
เฮ้ยเก็บอะไรมาไม่รู้
ได้ดูเลย
อุ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้พี่มิก
มันคือ
ช็อกโกแลต
ดาบ เอ้ย มันคือไอ้นั่น มีด
โอ้ยโอ้ยโดนกัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีกด spacebar ขึ้นมา
มี เฮ้ยจำไว้ว่า มันมีอันนี้ ล็อกเกอร์
โอ้ฟันมันไม่ได้อ่ะ
โอ้ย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 
ถ่ายดิถ่ายดิ มันทำไมมันก้มหน้าไม่ได้วะ มีแค่นี้เหรอ
เราขึ้นกันเถอะไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ไปงั้นกลับไป
ตู้เซฟเยอะมาก
เสียเวลา
โอ้มาเสียเที่ยวอ่ะ
เออ แต่ตอนนั้นเป็นบ้านอะไรไม่รู้หลังใหญ่มากเลยอะ
เดี๋ยวผมไปดู
โอ้โหสีชมพูเชียวนะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะโคตรโล่งเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะวางเตียงได้อ่ะ
อุ้ยรถตกน้ำ
นั่นไง
ไหนลองดิ
เอ้ย
วางเตียงได้เหรอ เฮ้ย วางเตียงได้
ชินจ๊ะ
เฮ้ยเป็นที่เป็นที่พักอีกที่หนึ่งได้เลยเนี่ย
บ้านใครอ่ะ
เออเหมือน
งั้นเราพักตรงนี้ก่อน
เขาเตรียมมาให้เราด้วยนะเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะไปพักเลย
อื
ทำแคมป์ไว้เลยงั้นอ่ะ
ม
ห้องน้ำยังไม่มีนะ ไปฉี่ตรงทะเลนู่นเลย
มาเลยเดี๋ยวไปฉีดตรงทะเลแป๊บ
โอ้ฉี่เป็นต้นไม้ด้วยตรงโคนต้นไม้ด้วยนะประเด็นอ่ะ
เอากระเอาที่นอนออกจากกระเป๋ายังไงอ่ะ
ไม่รู้
น่าจะติดดึบเลยอะ
มันอยู่
ไม่รู้
เอาแล้ว
แล้วพกมาทำไมอะ
เอา มันเปลืองเนื้อที่ไงก็เลยแปะใส่ข้างหลังแค่นั้นอ่ะ
ไม่แน่ใจอะ ลอง ลองกดในช่องคลับดูมันให้ย่อยไหม
คลิกขวาที่กระเป๋าได้ปะ
ตอนนั้นผมทำได้ ขวาที่กระเป๋าถ้าของตกอีก
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
กระเป๋าพี่หายไปไหนไม่รู้ใส่อยู่ดี
ไหนพี่มีไอ้ผมมีกระเป๋าอีกอันหนึ่งอยู่นะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะก็อยู่ดีกระเป๋า
ๆอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> มันพาสะพายไงให้อยู่ดีกระเป๋าหายวะ
อ๋อ
อ๋อผมรู้แล้ว มันต้องเอามันต้องเอากระเป๋าถอดก่อนเพื่อที่จะ
ทำไง
เออ
เอาถอดที่นอน
อ่า
อ่า
แล้วยังไงถอดยังไง
เสร็จแล้วก็ไปคราฟ
คลิกขวา
ไปคราฟเอากระเป๋า
อ่า
อ๋อ
ออก
อืม ไม่
ดังนั้น ไม่ควรที่จะเอากระเป๋าไปใส่ในที่นอนเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องเอากระเป๋าวางอยู่ดี
อ่า
ใช่มันแค่จะลกเฉย
โอ้ย
โอเค เราจะไปไหนกันต่อดีอ่ะ
เราไปในจุดที่เราไม่เคยไปอ่ะเพื่อไปฟาร์มของที่แปลกๆหน่อย
ถูกต้อง
อืม จุดที่เราไม่เคยไปเหร่อ
ว่าแต แผนที่เราตอนแรกมีสองมีผมมีสามหายไปไหนอันหนึ่งอ๋อโอเคผม
เออ ยังไม่ได้พามิกมาแผนที่เลย
มันไกลอ่ะเดี๋ยวค่อยอ้อมไปแล้วกัน
เอางี้
เออขับ
เดี๋ยวเรา
ไป
ไปเรื่อย
ขับเลย
ขับไปเรื่อยแล้วกัน เจอเมืองก็แวะดูว่ามิกขาดอันไหน ออกขวานะเต้
เฮ้ยบ้านหลังนี้มันไม่ได้อยู่ในแมปแล้วเนี่ย
ๆเฮ้ย ไม่เคยเห็นเลยอันเนี้ยไปไป
บวกครับ
อุ้ยเป็นด็อกเตอร์ด้วยอ่ะ
ชิปธนู
อุ้ยดรอปกางเกงด็อกเตอร์มาใส่ด้วย
ๆนะ
เฮ้ย ที่นี่มีน้ำพุสีทองเหมือนที่นั่นเลย
มันจะมีบอสหรือเปล่า
เออมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ไม่ อาจจะเป็นบ้านคนรวยหรือเปล่า ตรงเนี้ย บ้านใหญ่ขนาดเนี้ยเหมือนนี่เลย
อ๋อ
บ้านคนรวยเฮ้ย
เป็นหมู่บ้านคนรวย
มีรูปแมงป่องเลขเจ็ด
ฮะ
เนี่ย ดูหน้าบ้านดิ โอ้ย มาดูดิมาดูหน้าบ้านดิ
ลูกแมงป่องคืออะไรอ่ะ
เหมือนคีย์การ์ดที่เราได้มาเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
แล้ว
เอ้ยเราขายได้อะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเข้านะใจเย็นนะ เผื่อมีกำมันดูดีๆ
ดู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 ใช่ดูกับมันตะเล็กสีด้วย
ดูดีๆดูดีๆเลื่อนรถป่ะ
โอเคโอเค
นะเข้ากันไปกันหลายสองคน
โอเคไม่มีไม่มีเคลียร์เคลียร์
โอเค เคลียร์นะ
มีแต่ซอมบี้เจ้าของบ้านเนี่ย
โอเค เราเคลียร์ก่อน เคลียร์บ้านก่อน เคลียร์บ้านทุกคน เคลียร์บ้าน บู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  เคลียร์บ้าน เคลียร์บ้าน ห้องน้ำเคลียร์ ห้องน้ำเคลียร์
เฮ้ยอย่าอย่าลืมเก็บ paper ไว้ด้วยครับแผนที่ให้ด้วย
ข้างบนเคลียร์ข้างบนเคลียร์
เปเปอร์เพียบตัวพี่อะ
มีจดหมายตรงนี้ด้วยไม่ใช่เด็กเขาเรียกว่ากระดาษหนังสือพิมพ์มั้ง
แต่พี่ว่าที่น่าจะมีจุดเชื่อมโยงอะไรกับไอ้แมงป่องนี้แน่ๆเลยอะ ชั้นสองมีอะไรปะ
ทั้งสองกำลังทุบเราคือผู้บุกรุกนะเนี่ย
เจ้าของบ้านอาจจะตุยเย่ไปแล้วก็ได้
เมื่อกี้ผมตีใครไม่รู้น่าจะเป็นเจ้าของบ้าน
เออโอ้โห พอเธอพูดปุ๊บเจอแล้ว เจ้าของบ้าน ทุกคนขึ้นมาชั้นสามดิ ตายคาเตียงเลย
โอ้โห
ทำไมเขานอนแบบคน เฮ้ยมันมีตู้อีกแล้วเนี่ย
โอ้มันต้องเปิดได้แน่เนี่ย
เฮ้ยคีย์การ์ดพี่ไว้คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด
พี่
เฮ้ย คีย์การ์ดสี่เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ เฮ้ย
เฮ้ยมีบอสมี
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
บอส
เฮ้ย
มีบอส
อะไรอ่ะ
มีบอสเฮ้ยตาแดง
หนีหนีหนี
ทั้งบอสทั้งตาแดง
โอ้ยบอสบอส
บอส
โอ้ยแล้วผมติดผมบัก
หนีก่อนหนีก่อน
บอส
ตาย
เอ้ยเต้
หนีไปก่อน
มันมาเร็วมากเลยอะ
เต้
อุ้ยแล้วตาแดงพอดีเลย
มันมันจังหวะอะไรพอดีขนาดนั้นอะ แล้วเต้ตายแล้วอะแล้วเต้เกิดไหนอะ
เกิดเตียงล่าสุดปะ
โอเคผมเกิดเตียงล่าสุด
อุ้ยมันปลามันปลาหินมิกมิกช่วยด้วยพี่ต้องแปรเลือดพี่ต้องแปรเลือด
เฮ้ย โอเคโอเค
ขับรถเราไปขับรถเราไปขับรถเราไปออกไปเลยออกไปออกไปเร็ว
โอเค โอเคโอเค โอ เคโอเคกำลังทำอยู่กำลังทำอยู่
ออกไปเร็ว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  โอ้ย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวนะทุกคนลืมอะไรหรือเปล่า
ว่า
ทุกคนลืมพี่หรือเปล่า
ไม่ได้ลืมหนีก่อนตอนเนี้ย
ฮัลโหล เหลือสิบเจ็ดนัดสุดท้ายในการสู้บอสอุ้ยบอสมาว่ะ
ลองไหมเขามีอยู่
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยิงมันมาแล้วอ่ะเอ้ยตายแล้ว
เต้
อุ้ยมันตาย
ตายแล้ว
เต้ระวัง
แล้วปะ มันตายแล้วมันตายแล้ว
เต้ระวัง
เธอฆ่าคอมโอ้โหเธอไม่ไม่ตีซอมบี้ก่อนเลยวิ่งมาเดี๋ยวก็ตายหรอก
เฮ้ย
อ๋ออุ้ยโขอุ้ยปืน drop เต็มเลย
มีปืนด้วยเหรอ
โอ้
หรือผมว่าฆ่าบอสบางที่
นี่เนี่ย
วู้ฮู
อาจจะมีประโยชน์
้
วู้ไปไปต่อเถอะ
เป็นไม่ได้อยากให้ขึ้นไปบนเขาอะอยากรู้ว่าข้างบนมันมีอะไรเราจะได้รู้ว่าเราต้องไปทางไหนต่อ
เออเนี่ย ลองตรงนี้ปะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ขึ้นไปข้างบนสูงๆไง
เออก่อนอื่นนี่นะข้างหน้าเรามันจะมีขาว
โห ถ้าเราสามารถคราฟเครื่องบินมันมีเครื่องบินให้ขับด้วยนะแต่เราต้องคราฟก่อนเราต้องมีบูปินหรืออะไรก็ไม่รู้ด้วยแล้วเราก็บินดูนะ
โอ้ยแต่งานหลังๆเกม
ฮะ
น่าจะงานหลังเลยนะฟาร์มแน่นฟาร์มแน่นๆเลยนะ
ไม่มันง่ายอยู่แต่มันเป็นเครื่องบินที่อ่อนปวกเปียกมากเลยอะ
ๆสำรวจตรงนี้แป๊บหนึ่งทุกคน
โอเค
โอ้โหสภาพรถ
โอ้โอ้โอ้
คืออะไรวะขาวๆวะ
เขาขาวอะไรอ่ะ
ในแผนที่มันจะมีขาว
ขาวๆคือประตูเข้าไง
อ๋อ
มันเป็นประตูหรือเปล่า
ๆเฮ้ยมีประตูเข้ามีประตูเข้าตรงนี้
เต้ไม่ใส่เสื้อผ้า
ไม่กล้าเข้าพี่ไว้เอาไง
คือมันเข้าได้แต่ว่าค่อยๆเข้าไปอ่ะถ้ามันขึ้นอะไรเตือนต้องดูดีๆต้องคอยดูหลอดเขียวดีๆอ่ะ
โอเค
เหมือนเป็น รถไฟใต้ดินเนาะเหมือนพวกขุดเหมืองอ่ะฟิลนั้นอ่ะ มันมีแร่เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยเก็บได้เก็บได้
อุ้ยขุดได้
เก็บได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
มีฐานด้วย
เฮ้ยระวังด้วยดูด้วยนะเว้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมผมตายให้ได้ของผมไม่มีละ
มันเป็นแร่อะไรอ่ะ อื
อะไรอ่ะ
ม เฮ้ บูปินนะปะ
เฮ้ยถ้าคราฟได้เราไประเบิดไอ้บ้านหลังนั้นเลยอะไอ้นั้นอะ
ใช่เอาไปทำระเบิด
ลองเลย
ระเบิดมืออะ
ไหนดูซิ อ๋อระเบิดห้าอันระเบิดตู้เซฟได้
เหรอ
นั่นไง
อ่า
แล้วและนี่คือแผนที่เว้ยตอนนี้เราเข้ามาทางไหนไม่รู้เนี่ยถ้าเข้าไปอีกมันลึกอยู่แล้วมันมีจุดที่แบบเหมือนเป็นแร่หรืออะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะขอดูอีกอันหนึ่งก่อน
เราจะกระจายกันไปไหมแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งตรงกลาง
อ่า ทุกคนทุกคน <coughs> คืออย่างนี้
ว่าไง
เขาเหมือนเป็นที่บอกด้วยนะว่าชั้นเนี่ยเป็นชั้นของแร่ชนิดไหนแล้วข้างล่างชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อุ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้
มีคนกำลังขุด
เฮ้ย
ไม่ซอมบี้อะไรจะขุดเหมือง
รอพี่ไว้รอพี่ไว้รอพี่ไว้ก่อนรอพี่ไว้ก่อน
เอารอแล้วแป๊บนึงเราเราไปแป๊บนึง
นี่ไงระเบิดจริงด้วยใช่ปะ
อุ้ยหลอนว่าอยู่คนเดียวอ่ะโอ้โห มาแล้ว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 
เออ
<laughs> อะไรอ่ะ
อันนี้มีคนอันนี้มีคน เยอะมีคนยืนยิ้มรอแล้วเห็นปะ
พี่แต่ข้างหน้านะพี่
<laughs>
พี่ข้างหน้านะพี่เห็นไหม
อะไรเหรอ เฮ้ย คนหรือซอมบี้อ่ะ
ผมว่าน่าจะคนอ่ะไม่น่าซอมบี้หรอกแต่ทำไมตัวมันใสๆวะ
วิญญาณหรือเปล่า
วิญญาณ
อ๋อ
คุยดิ
อุ้ยซอมบี้
คุยไม่ได้ด้วยอ่ะ เหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าวิญญาณที่อยู่ในห่วงแล้วไปไหนไม่ได้อยู่กับการขุดเหมืองอย่างเดียวอ่ะ
ฮะ
โอ้โหขุดจนตายอ่ะ
อุ้ยหลอนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้กันไว้ดิอยู่ใกล้กันไว้ดิ ไปแล้วเธออยู่คนเดียวแล้วนะ ขำไปเหอะอยู่คนเดียวน่ะ
อุ้ยเจออีกแล้ว
อุ้ยมีอีก มีโครงกระดูกด้วย
อยู่คนเดียวอ่ะ
อุ้ย อันนี้ตาแดงเลยอ่ะ ไม่เขาอาจจะบอกเป็นในๆว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นแบบนั้นทุกคนหรือเปล่า ซึ่งพวกเราก็จะเป็นแบบนั้นหลังจากนี้
เออ
จะบอกว่าตรงนี้มันไม่เหมือน
ทำไมถังออกซิเจนเยอะจังเลยไม่ใช่ว่าให้เราว่ายน้ำออกไปเหรอเนี่ย
เฮ้ยแร่ขาวนี่น่าจะแร่อะ
ของผมเต็มแล้วอ่ะ
โว้ยอันนี้กลางปะ
มันมันมีนั่นด้วย
เฮ้ยมันขุดได้เธอใครเอาที่ขุดไปอ่ะเต้ขุด
เนี่ย
อ๋อ
เลยเต้หยิบไปอ่ะ
ใช่
เนี่ยที่ขุดอยู่ตรงนั้นผม drop ไปอันนึงอ่ะ
ไหน
เฮ้ยแต่ของเต็มอ่ะ
ไหน
สีของแรด้วยสี
drop ตรงทาง
ที่ขุด
ม่วงนี่นี่นี่
หมดละ
โอเคโอเคไม่มีอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวขุดให้
นี่ไงมันขุดเสร็จแล้วมันก็ตกเนี่ย
เอาเก็บเก็บ
ยังขุดได้อีกยังขุดได้อีก
ไม่ได้แล้ว
ขุดเลยขุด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 
โลเนี่ยเออหมดละ
ลองตามรถไฟไปไหมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงรถไฟเลยอ่ะ
จริงเหรอเราอาจจะได้นั่งก็ได้นะ
เอาดิ
แล้วค่อยกลับมาตรงนี้แม่อันนี้เป็นถ้ำเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นเคฟเห็นปะ
โอเค
เออแต่เราลองไปไหมพี่ได้ยินเสียงรถไฟมาจากตรงนี้
งั้นก็ไปเลย
ระวังโดนชนนะหลบหลบหน่อย
ยังไงพี่ว่าแร่พวกนี้ต้องค้าปืนได้ เนี่ยได้ยินปะ
เออ
เหมือนมีเสียงรางรถไฟอยู่อ่ะไม่ลองตรงไปก่อนเอาให้สุดก่อนไหม
ผมว่ามันไม่สุด มันจะออกถ้ำแล้ว
ใช่หรอ
ไม่มันน่าจะเป็นวงกลมมากกว่านะเดานะ
ใช่ มันจะออกถ้ำแล้ว
อ๋อเหรอ
มันเหมือนเป็นเหมืองแร่ฟาร์มมากกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้ำเหรอไม่ใช่ว่าเราลงมาในแมปนี้เหรอ Some Cave Tip นี่ไง Some Cave อันนี้คือแผนที่ของ cave เว้ย ซึ่งยิ่งลึกลงไปเราจะยิ่งเจอแร่อะไรไม่รู้แปลกๆสีฟ้าๆ เฮ้ยตรงนี้มันออกไปไปไม่ได้เหรอเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยตรงนี้เป็นรูเหมือนทางลงเลยทุกคน
เอาละพี่ไว้หายละเรียบร้อย
นี่ กลับมา
นี่ไงเห็นชื่ออยู่
What มีทางนี้ด้วยเหรอ
น่า
เออ
น่ากลัวถ้าไม่มองดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนไหมทีละคนไหม
ค่อยๆดูแล้วกันค่อยๆสังเกตเอาไว้ด้วย
ระวังพวกกัมมันตรังสีนะ
สังเกตเอา
เฮ้ยมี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 อะไรวะอะไรขึ้น
เฮ้ยอากาศไม่มีอากาศไม่มีเห็นปะถึงจะใช้ถังออกซิเจนปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยผมเตรียมมา
เออ เอ้
ใครขาดอะไรเปล่าแต่ก็ต้อง
ย
ตอนนี้ผมมาลุยเช็คก่อนละ
เผื่อ เผื่อขึ้นมาด้วยนะเว้ย
มันก็ มันก็เป็นเหมืองในฟาร์มฟาร์มเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ไม่แร่มันจะพิเศษขึ้น
ใช่แร่จะเปลี่ยนยิ่งลึกแร่จะเปลี่ยน
ลองขุดดิต้องขุดต้องขุด
แต่อันเนี้ยที่พี่ดูอยู่อ่ะคือมันให้ลงเหมืองไปขุดเป็นเป็นแร่เหลืองๆอ่ะน่าจะซัลเฟอร์นี่แหละแล้วสามารถเอาไป craft เป็นไดนาไมต์ได้ไดนาไมต์ห้าก้อนสามารถระเบิดตู้เซฟได้
ใช่
ไอไอไอมา
ผมเจอแร่แปลกๆ copper
เอามาสีเหลืองใช่ปะ
ใช่
ไม่แปลกเท่าไหร่
สี สีออกส้มๆ
ขึ้นดีกว่าปะของเต็มละ นี่เนี่ยเราอยู่ส่วนไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันจะมันจะ
อุ้ย
นี่นี่นี่ทางนี้แหละ
เอ้ยเสียงเหมือนรถไฟจริงด้วย
มันจะมีป้ายทางออกอยู่
ใช่ได้ยินเหมือนรถไฟไม่มีใครได้ยินเลยเหรอ
ผมว่ามันเป็น sound effect อะ
ไม่
ก็เผื่อมีรถไฟไงมันมีเสียงแบบนั้นต้องมีป่ะมิกหรือไม่ก็
โอ้
ผีที่ตายไปแล้วแต่ยังวนเวียนอ่า
อุ้ยนี่ไงรถไฟ
เฮ้ย
เห็นมะ
เรานั่งได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รอด้วยรอด้วยรอ
เธอ
นั่งได้
ด้วย
เธอมาเร็ว อย่าบอกนะได้สามคน
กำลังไป
<laughs> มันดูแน่นๆไงไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
<laughs>
เอา
เธอโดดขึ้นมาดิ
เฮ้ยลอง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 ขึ้นมาดิ
เออรอก่อน เอ้ย
เออเอ้ยเหมือนจะไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
ว่ะ
ไม่ได้
แย่แล้ว
ทำไมแน่นๆน่ะ
ไปหาอีกคันไหม
อ่ะงั้นพี่บีขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บีพี่บีหลงง่ายขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พี่หลงง่ายเดี๋ยว
พี่ว่ามันเป็นวงกลมแน่เลยว่ะ เต้กับบีไปไหมเดี๋ยวพี่เดินกับมิกเต้กับบีไปข้างหน้าก่อนเผื่อมีอีกอีกร้านหนึ่งไปมิกเราเดินกัน เฮ้ยอะไรอะมิก
ไม่รู้เลย
ลองมันระเบิดนะเว้ยไปไปขุดถังน้ำมัน
ขุดได้ไหม
นี่เราต้องหาทางออกเราจริงเราวิ่งออกกันเองก็ได้นะเนี่ยเอาไง
นี่ไงพี่ทางออกเนี่ยป้าย
แต่มันออกไปทางซ้ายอะดิมันไปบริบูรณ์อะดิเต้เอ้ยมิก
เฮ้ย ทุกคนเดินเดินเดินตามทางเมื่อกี้มาเรื่อยๆนะเดินตามทางเมื่อกี้มาเรื่อย
มิกมิก
ฮะ
เราต้องกลับไป
ไปไหน
ถ้าเราจะไปโผล่ตรง เหมืองเดิมอ่ะ
เราก็ไปเหมืองไหมเนี่ยทางออกอยู่เนี่ยก็ไปตามป้ายเนี่ย
อ่ะไปไปไป
ไปทางเราจะได้เก็บของระหว่างทางด้วย
เนี่ยพี่น่าจะเป็นจบเต้พอดีอ่ะตรงเนี้ย
ๆไม่น่าใช่
มันมีอยู่ทางเดียวอ่ะ
มันมีแค่ทางเดียวอะเดี๋ยวมันไม่มีเลี้ยวเลยอ่ะ แล้วเต้ลงมาแล้วพี่อยู่ข้างบนแล้วพี่ไม่รู้แล้วนะ
ไกลละไกลละชื่อใกล้มากเลยตอนเนี้ย
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
กว่าจะตัดสินใจใกล้ถึงแล้วเนี่ย
บ้า
<laughs>
อยู่คนละเลนเลย
มันมีกี่เลนนะเห็นอยู่เลนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม วู้
เออเบรกก่อน
ขับถอยหลังเตะ
วู
เออ้
เห็นไหมเราวิ่งมาทางถูกด้วยมิก
เออพี่ถูกไม่ถูกมันอยู่เลนเดียวพี่มันมีเลนอะไรอีก
<laughs> อยู่ไหนไหนเนี่ย
เฮ้ยเราโผล่บ้านเราเลยเนี่ย
ใช่เหรอเออว่ะ pain point แล้ว
ข้าง
ไปกลับบ้านเลยดีกว่า
เราก็เอารถไปจอดที่
เออเอาของมาเก็บพอดีเลย
เรามาร์กได้ปะ
เออเออไปไปไป เฮ้ยเราสามารถ control คลิกขวาเพื่อให้ของเด้งเข้ากล่องได้เลยนะ
control คลิกขวาอ๋อ
ไม่เชื่อ
ลองดู
ไม่จริงอ่ะ
โห
อ๋อ
พี่
ลองดู
มันคาบได้แม้กระทั่งบ่อน้ำมันอะ
โอ
ใช่เหรอ
้
เราจะได้มี
<laughs> โอ้ย
เราจะเป็นเจ้าของ
น้ำมันใช้เงี้ยเหรอ
เราจะเป็นเจ้าของปั๊มละ
ใช่
เฮ้ย รู้แล้วว่าเราจะทำไงถึงจะหายใจนานๆได้เราต้องทำเครื่อง oxygenator ขึ้นมาเนี่ยมันใช้แร่ ใช้ zinc สิบอันใช้ silver สี่อันแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราทำเป็นคบเพลิงได้ด้วย ต้องหาปืนหากระสุนจากเมืองก่อนแล้วก็ไปทำภารกิจคีระพี่ว่าคีระน่าจะพาไปทำอะไรสักอย่างนึงแน่ๆแหละ เออเจอบอสไหมรอบนี้ถ้าไม่เจอต้องสั่นระฆังทีนึงก่อน
แต่ละครั้งเรียกมันใช่
เฮ้ย
ขับตรงไปเลย
เจอแล้ว
ไหน
นี่ไงมีพลังไฟฟ้าจริงด้วย
อุ้ย ไม่เห็นเลยอุ้ย
อุ้ยไอ
พี่บิ๊ก
โอเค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 ขับดิ
พี่บิ๊ก โอ้ยเจ็บพี่บิ๊ก
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
เธอลงเธอลง
ผมเจ็บ
เตะเตะเตะพี่เจ็บมากเลย
เจ็บ
เขาต้องพันแผลเนี่ยเขาต้องพันแผล
ชิบหายแล้ว เตะเตะเตะ
เธอเคลียร์ให้หน่อยเขาต้องพันแผลเคลียร์ให้ก่อน
โคตรแรงเลยอะ
เคลียร์เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
โอ้ย
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้มันกระจายวงกว้างด้วยนะ
อะไรไปสู้วะเนี่ย
skill มันอ่ะพร้อมมาเคลียร์ซอมบี้รอบๆก่อนเราจะได้สบาย
ทุกคนสู้ๆ
เออ
หน่อย
พร้อมพร้อมพร้อม
พี่มีกระสุนทั้งหมดเจ็ดนัดอะ พี่พูดได้แค่นี้เลย
ไม่พอ ไม่พอ
มี shotgun ร้อยนัดอะ
เจ็ดนัด
พี่บิ๊กความหวังของหมู่บ้าน
เออมีความหวังอะอันเนี้ย
แต่ shotgun อะมันเป็นปืนที่ต้องยิงใกล้ๆอะเด็แต่ถ้ายิงไกลๆ damage มันจะเบามากอะ
ยิงบนนี้ได้ไหมมิก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เธออย่าเข้าไปใกล้บอส โอเค I'm ready bro I'm ready
อมอน
กระสุนพี่เจ็ดนัดนะพี่บอกไว้ก่อน
ผมว่าผมเจ็บ
พี่มิกพี่มิกต้องเป็นคนใส่แล้ว
เดี๋ยวผมขอลองยิงเลยนะ
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
ผมล่อมันเองผมล่อมันเองผมอยู่ข้างล่าง
มันตามเต้อะมันตามเต้
เฮ้ยทำไม reload ไม่ได้
ยิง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 
เต้ต้องไปไกลต้องไปไกลโอ้มันช็อตอย่างนี้เลยเหรอ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิงไม่ต้องห่วงยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เธอระวังมันช็อตระวังมันช็อตเขาไม่มีกระสุนแล้ว
มัน target ใครมัน target นบมัน target พี่นบ
โอเคโอเคกำลังพันแผล
ไม่มีกระสุนแล้วไม่มีกระสุนแล้ว
มันเลงผม
ยิงเลย
มีต้องหนีก่อน
ยิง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 
โอเคโอเค
เธอใจเย็นเธอใจเย็นโอ้โห
ว้า
สวยตายแล้วเหรอ
เขาช่วยไม่ได้นะ
ยังยังยัง
ยังยังไม่ตายไม่ตาย
แช่งอย่างเดียวเลยคุณอะ
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ผมกำลังยิงผมกำลังยิง
มันอยู่ตรงพี่มัน target พี่ปะวะ
ทำดีทำดีทำดีนี่
โอ้ยไอตัวนี้
target เต้
target ผม target ผม
ก็ตามจังเลย
เออสวยหลบได้สวยสวย
target ผม นี่ผมล่อผมล่อให้ผมล่อให้
เฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
ไปไหนแล้ว ยิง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 มันติดมัน target ผมว้ายตก
มันติดหน้าต่างมันติดหน้าต่าง
เรียบร้อยเจ
ตก
เค
เออ
มีคนตุยเหรอ
มีตุยอ่ะ
เฮ้ยมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านแล้ว
เอากระสุนหมดอีกแล้ว
ที่ได้กระสุนจากบีมาอยู่
ไปลุยต่อ
เออ
เออจบ
โอ้ยเราไม่ได้ quest อ่ะ
เอ้ยจะไปรับบี้กันปะ
เดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับเราอยู่นี่เราอยู่นี่พี่ไว้ยิงมา
อะไรนะ
พี่วิ่งไวๆดิ
เฮ้ยสั่งเหรอ
เดี๋ยววิ่งไวๆช้าเกินเร็ววิ่ง
โอเค ก็วิ่งอยู่ stamina มันหมดหรือเปล่าหนู
โอ้หนูหนูมาตายอะไรอย่างเงี้ยล่ะหนู
เอารถมา ทำไมมาตัวเปล่าเล
ไม่เกี่ยววันนั้นน่ะเขาอยากจอดเฉยๆน้ำมันมันหมด
ย โอ้ย
ทะเลาะกัน โอ้ยปวดหัว
เอาเลยเอาเลยลุมยิงเลยลุมยิงเลยเอาชัวร์
อุ้ย
เต้ระวังเต้ระวังเต้ระวัง เอางั้นเลยนะมิกจ่อยงั้นเลยนะ
เย้
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยมันตายแล้ว
เย้
ดับอะไรอ่ะ
ทางขวาหายไปแล้ว
ของกากพี่
มองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรเราได้ quest
ส่วนใหญ่บอสพวกนี้ drop ของไม่ค่อยดีเลยเนาะ
ไม้ใครอ่ะ
มาแล้วครับคุณคีระไหนดูเซ ผมมาส่งผมจัดการมันให้แล้ว โอ้ขอบคุณมากนะแจ๋วเลย มีให้ช่วยอะไรอีกไหมครับมีอีกแล้วเลย
อย่าเลย
กีฬาเองพักบ้าง
อืมกีฬาหาอะไรทำบ้างนะ
<laughs>
ยืนเฉยๆมันเมื่อย
คืออย่างนี้
ระวัง
คุณคีระเขาบอกว่ามันมีบอสอีกหนึ่งตัวนะสถานที่อยู่ที่เพนพอยต์มันมีสถานะก็คือสามารถโยนไฟได้มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะถ้าพวกนายไปเคลียร์ให้ฉันหน่อยอ่ะงั้นพี่ว่าเอา quest อื่นก่อนไหมคีระยากไปว่ะ
ยังเฮลโล
โอ้ย
นั่นน่ะดิคีร่า
อืมครั้ง
โอ้ย
เหมือนจะเป็น quest
หน้า
โอ้ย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 ปล่อยให้เขาหยุดทีโอ้ย
หลักเลยอะดูทรงแล้วอะ
ไม่เธอหยุดทิ้ง
โอ้ย <laughs>
เออไปงั้นเดี๋ยวเราเจอกันต่อ part หน้าแล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากกดไลค์ subscribe แชร์ไปติดตามพี่มิกซี่ครับและพี่เต้เจเคกันด้วยนะครับ
โอเค
ฮอปสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
เจอกันตอนหน้าครับบ๊ายบาย
บาย